แม่เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบกินแครอทมากๆ เพราะนอกจากรสชาติจะหวานอร่อยแล้ว ยังมีประโยชน์เยอะมากด้วยค่ะ และเมนูที่ทำกินบ่อยก็คือ สลัดแครอท รสชาติสดชื่น กินกับขนมปังตอนเช้า หรือจะกินกับไข่ต้มก็เข้าท่า เริ่มจากล้างแครอทให้สะอาด ปอกเปลือกให้เรียบร้อย แล้วนำมาสไลด์เป็นแผ่นๆเตรียมไว้ จากนั้นใส่น้ำส้มสายชู น้ำมะนาว โชยุ น้ำมันงา น้ำเชื่อมเมเปิล เกลือทะเล พริกไทยป่น งาขาว และต้นหอมซอย เสร็จแล้วให้เราขยำเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากัน หรือจนรู้สึกว่าแครอทนิ่มก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ รสชาติที่ได้จะมีทั้งเปรี้ยว หวาน และเค็ม แต่รสจะไม่จัดมากนะคะ กินแล้วสดชื่นกำลังดีเลย แถมกินแล้วเบาสบายท้องดีมากๆ ถ้าใครกินไม่หมด แนะนำใส่กล่องแล้วแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ สูตรนี้จะเก็บไว้ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ลองไปทำตามกันได้เลยนะ